สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ หลายท่านนะครับผมก็ส่งมะขามให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับ FC ทั่วประเทศแล้วก็ ท่านที่ยังไม่ได้รับถ้าผ่านไปสักวันสองวันไม่ได้รับก็ จริงกลางมานะครับ บางทีผมก็มีข้อผิดพลาดในการส่งอยู่เหมือนกันนะครับบรรจุหีบห่อ อย่างเช่นผมส่งไปที่ กาญจนบุรีคุณเจมส์คุณชื่ออะไรนะ ผมก็ ส่งต้นใหญ่ไป จริงๆท่านต้องการ2ต้นนะครับต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวก็ส่ง นะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งผมจะตัดสิ้นเดือน เดี๋ยวจะรีวิวเปิดโปรอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้แบ่งปัน ทั่วกันนะใครที่ทักมาแล้วไม่ได้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูง นะไม้พอทำได้มันก็จะจำกัดอยู่ ผมไม่ได้ทำเยอะอะไรมากมายเป็นงานทดลองสร้างงานไปด้วยกันสำหรับมะขามใบแคระนั้นแคระจริงไหมถามมาแคระจริงครับ เนี่ยแคระจริงๆได้มาจากอาจารย์ประดิษฐ์ นะครับอาจารย์ประดิษฐ์ไม้ประดับที่สุพรรณบุรีเจ้าตำรับตะโก เจ้าตำรับของมะขามใบแคระ นะเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ดีแบบไหนเดี๋ยวผมให้ดู คร่าวๆก็แล้วกันนะครับนะก็เน้นย้ำไปหลายรอบนะครับสามารถที่จะเลี้ยงในภาชนะได้ นะครับเลี้ยงในกระถาง แคบๆเล็กๆนะ อย่างนี้โตไหมโตครับ เป็นไม้ที่โตเร็ว นะเนี่ยลักษณะอย่างนี้พอเราเสียบติดแล้วเนี่ยโตเร็ว นะเป็นไม้ที่ น่าเลี้ยงนะใบเล็ก นะครับอย่างเงี้ยก็เลี้ยงในกระมังครับ อย่างนี้เหมือนกันตอนนี้ผมแนะนำให้เลี้ยงได้ขนาดก่อน หลังจากมาเสียบแล้วสร้างในกระถางก็ได้อยู่ นะครับอย่างนี้ผมให้ทุกท่านได้ดูว่ามันเลี้ยงได้อยู่นะครับไม่ยากเลยแต่ข้อสำคัญก็ชอบมากคือขี้วัว นะครับใส่ใบจะเขียวปัดเลยครับ นะ ส่วนท่านที่ไปทำต้นพันธุ์ที่จะลงดินนะผมแนะนำอย่างนี้ นะครับท่านทำล้อยางแบบนี้ กลับล้อยางไปดูในช่องผมเนี่ยผมกลับล้อยางด้วยมือเปล่า เนี่ยยางรถยนต์กรีดเองกลับเองนะครับด้วยมือเปล่า แล้วก็มาปลูกแบบนี้นะหาที่รองหน่อยเผื่อวันข้างหน้าเราจะได้ขุดได้นะครับ งามหมดนะครับเนี่ย นะปลูกไปนี่เป็นกิ่งเสียบ กิ่งทาบนะผมทำเองทั้งหมดเลย นะเป็นงานทดลองนะให้ทุกท่านได้ลองดูอย่างเงี้ยยอดที่สวยเงี้ยเสียบโอ้โหติดง่ายครับ นะยอดใหญ่ๆที่สวยอย่างเงี้ยเลี้ยงให้เต็มที่เลย นะครับเสียบยอดสร้างงานไป ผมว่าสวยแน่นอนแล้วก็อย่าลืมนะขี้วัว นี่ในกระมัง ในกระถาง นะผมให้ทุกท่านได้ดูอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะ เจริญเติบโตดีอันนี้ผมต้องการใบเล็ก กิ่งเล็กๆนะครับอย่างเงี้ยกิ่งเล็กได้เนี่ยแตกเนี่ยผมทาบออก นนกำลังทาบนะครับอันนี้เป็นกิ่ง ใหม่หมดเลย พอปลูกปั๊บผมทาบเลยเนี่ย นะครับเพราะไม่ทันกับ FC สั่งมาเยอะมากนะครับตอนนี้ นะอยากสร้างงานบอนไซมะขามใบแคระบ้างประมาณนี้ นะครับเอาละครับผมพาทุกท่านไปดูแล้วว่ามันปลูกได้แน่นอน นะ ปลูกติดแน่นอนแต่ถ้าไม่ติดนะท่าน ถ้ามันตายนะต้นไม้ตายนะบอกมาเลย นะครับถ่ายรูปส่งมาผมส่งให้ใหม่ เคลมให้หมดครับ นะไม่เสียดายหรอกนะสร้างงานไปด้วยกัน นะครับบางท่านผมส่ง2 รอบ 3 รอบนะ แบ่งปันกันเอาผมให้ดูต้นนี้เลย ทีนี้เมื่อเลี้ยงต้นพันธุ์ได้แล้วท่านก็มาทำแบบนี้เป็นลำดับต่อไป ก็คือ มาสร้างงานทำอย่างไร เสียบจะสวยที่สุด นะผมเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันเสียบจะสวยที่สุด อันนี้มะขามเปรี้ยวนะ แล้วมาเสียบ แคะ มันจะมีอย่างนี้กันแล้วกันนะผมอธิบายศัพท์เฉพาะก่อน การ เสียบยอดนั้นก็คือ ตัดยอดปังมาแล้วก็มาเสียบกับมะขาม เปรี้ยวมะขามพันธุ์อื่น ควบแน่นด้วยพลาสติกอย่างนี้เขาเรียกว่าเสียบยอด การทาบนะฮะการทาบกิ่งก็คือนำต้นที่มันยังไม่หลุด ต้นพันธุ์แคะนี่แหละนะครับนี่อย่างนี้ผมทาบ ก็เอามาวางลงนี่ปลูก แล้วก็ทาบขึ้นมาพอติดแล้วก็ตัดตรงนี้ออก การทาบนี้ก็จะมีลักษณะจะบวมนิดหนึ่งนะจะไม่เนียนสวยนะ ผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน ถ้าชอบความตะปุ่มตะป่ำเป็นอารมณ์แบบเวียดนามก็พอได้อยู่ เป็นงานทดลองผมลองดูนะครับนี่เหมือนกัน ต้นนี้น่าจะติดแล้วนะ ผมก็ลองดูนี่ โอ้โหมันขาดตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะครับ ลองดูทุกอย่างเลยครับลองดูแล้วได้ผลอย่างไรผมก็จะนำมาเสนอให้กับ FC สร้างงานไปด้วยกันท่านก็อันดับแรกท่านก็ ปลูกก่อน นะปลูกเอาต้นพันธุ์ก่อนนะครับนะ ปลูกต้นพันธุ์ในขณะเดียวกันก็เตรียมตอไว้ นะท่านอยากสร้างนะครับ พอเตรียมตอไว้เสร็จแล้วท่านก็นำมาเสียบนำมาสร้างงานท่านจะ เสียบยอดหรือท่านจะทาบกิ่ง นะครับหรือท่านจะติดตาก็ได้ครับ เฉือนเอาเปลือกที่ร่อนนะครับที่ตามัน แล้วก็มาทำแปะนะครับตามกระบวนการของการติดตา ก็ได้นะครับกว่าโตเร็วแต่ช้ากว่า เสียบยอดจะเร็วกว่าอีกนะครับอย่างนี้ครับ อันนี้เหมือนกัน ผมเผื่อสองกิ่ง นะครับ เผื่อสองกิ่งเราจะรู้ได้ไงว่าติดเราก็สังเกตแบบนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่ตาย นะครับ ตัวนี้มีชีวิตอยู่ ดูรอยแผลเชื่อมกันดีไหม นะครับ ถ้าเชื่อมกันดี เราสังเกตเลยประมาณนี้นะท่านก็สามารถที่จะสร้างงานได้แล้วนะครับ อย่างในกรณีต้นนี้นะผมให้ทุกท่านได้ดูก่อนว่า นะ ผมต้องการที่จะใช้กิ่งเดียวเท่านั้น แต่ผมทำไว้2กิ่ง เหตุผลก็เพราะว่าตอนที่ทำนั้นไม่มั่นใจว่ามันจะติดไหม นะครับ นี่นะครับเพราะนั้นจะเอากิ่งนี้หรือกิ่งนี้ ทีนี้ตัดสินใจ ฉับนะครับ ต้นนี้ได้มายังไงต้นนี้ก็ได้มาจาก เวลาเราไปทาบกิ่งไว้ อย่างเงี้ยครับ อันนี้หน้าไม้นะครับผมจะ ให้ทุกท่านได้ดู นะเผื่อเป็นกรณีศึกษาว่า เวลาท่านเสียบไม้อันนี้ผมเผื่อ2นะครับ2กิ่งตรงข้าม หน้าไม้หน้านี้ พอเสียบตรงนี้กลัวไม่ติดตอนแรกกลัวไม่ติด ก็เลยสำรองอันนี้แต่เมื่อมันติดแล้วผมจะเก็บกิ่งเดียวนี้นะครับ ผมจะเก็บกิ่งนี้แต่อันนี้ ให้เขาเลี้ยงก่อน นะครับจริงๆแล้วถ้าเราไม่มั่นใจนะไอ้ที่เราตามเนี้ยที่มันขึ้นเนี่ย เราเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับให้เขาแตกขึ้นเพื่อที่ดึงน้ำเลี้ยง ถ้าบางทีผมเคยเก็บไว้แบบนี้ มันดึงน้ำเลี้ยงไม่ทัน ปรุงอาหารไม่ทันเพราะว่าดึงน้ำเลี้ยงขึ้นมาปุ๊บเขาต้องปรุงอาหาร พอเขาปรุงอาหารไม่ทันเขาก็ตาย นะครับมันต้องสร้างความสมดุลระหว่างดูดธาตุอาหารแล้วก็ปรุงอาหารส่งลงไป นะครับเพราะว่าใบของพืชมันทำหน้าที่เป็นครัว คือปรุงอาหารนั่นเองนะครับนะก็ให้ทุกท่านได้ดูได้ชม สำหรับไม้ที่ทดลองสร้างงานนะครับ ไปพร้อมๆกันกับทุกท่านนั่นแหละนะครับ ผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้อง นำเสนอนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับมะขามนะครับ น้องใหม่นะผมฝากถึงน้องใหม่ก็แล้วกันที่เรามาสู่วงการบอนไซให้ท่านเตรียมอย่างนี้ หนึ่งเตรียมต้นพันธุ์ไว้ก่อน อันดับที่สองเตรียมต้นตอ ท่านเอาต้นพันธุ์ไปลงปลูกก่อนเมื่อปลูกได้แล้วนะครับมันก็จะโตวันโตคืนหนึ่งฝนสองฝนสามฝน ในขณะเดียวกันนะถ้าถึงสามฝนแล้วไอ้ที่บิดแล้วลงดินไว้เนี่ยรับรองมันก็โตนะฮะมันจะมาประจวบเหมาะกันพอดีแต่ข้อสำคัญตอนที่ท่านลงดินนะท่านจะต้องหนุนราก มะขามนะครับหนุนให้ดีจะสวมถุงดำแล้ววางหรือจะสวนกระถางแล้ววางนะฮะเลี้ยงลงไป ในดินให้เจริญเติบโตนะเอาอย่างนั้นกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ